อ๋อ ที่เราบอกไงว่าเราอยากมีเมีย
อ้าว ว่าไงว่าไง
แสดงว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่พระอาจารย์บอกว่าอยากให้เป็นเมียเราใช่ไหม ก็พระอาจารย์ให้เรา มันก็ต้องเป็นของเราสิ
ก็คือดู
ยิ่งฟิน
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร เราอะชื่ออะไร เราหล่อไหมล่ะ
รอ
เออ
มีแฟนหรือยัง
แต่เมื่อ ข้าโสด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้ยจะห้ามทำไม้ล่ะ
โอ ย
เดี๋ยว รู้สึกเราเลยชอบเขาปะ
ชอบ ถามกลับด้วยได้ไหมว่า
อ๋อ
ชอบเราเปล่า
นี่
อยู่ไม่ได้แล้ว
ชอบเขาไหม
เอาก็ชอบสิ ขอนั่งด้วยได้ไหมจ๊ะ
นั่ง อันนี้นี่ เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
โอ้
โอ้โห
จบเรื่องเลยได้ไหม
ยังไม่ต้องจบ
ยังเหรอ โอเค
อันนี้
ไม่อยากอยู่แล้ว
อยากมีเนื้อคู่ว่า
จริงปะเนี่ย เอาดีๆ
อันนี้นอกบทปะ ให้เวลาเขาหน่อยเขายังไม่ชิน
อ๋อยังไม่ชิน
แสดงว่าเราชินเลยใช่ไหม
เรารอเวลานี้มานานละ
ใช่
รอมานานแล้วรอแค่แป๊บเดียวจะเป็นไรไป
ถามพี่ณวัฒน์ยัง
เยอะมาก
ใช่
งั้นแสดงว่าพยานรักเราก็เยอะสิ
โอ้จะใส่อย่างเดียวเลยมะ
โอ้โห
ไม่แต่ฝั่งนี้ก็ได้นะ
เอาอีกแล้ว
ไม่โอเคละ
อันนี้อาการหึงหรือเปล่า หึงหรือเปล่า
ในบทมันคู่กัน
อ๋อโอเค
ถูกกันอันนี้เราเขินจริงหรือในเรื่องเนี่ย ฮะ
อะไร
ดูตาเยิ้มไปหมดเลย
ในเมื่อก็พักกันหายเหนื่อยแล้วไปเถิด
ไปแม่นา
ไปพาเข้าไป
นำไปก่อน
บ้านช่องอยู่ไหน
จูงมือเข้าไป
เลยเพื่อน
เนาะ
ดิจูงมือเข้าไป
ให้เขาคล้องแขนนี่
จับมือเข้าไป ไป ประคองเขาด้วยประคองประคอง
มาเปิดพระอบพบมาละ
ลูกพี่
มือ
ใส่ไม่ยั้งเลยนะ
ถูกใจไหม
เจ็บไหมเนี่ยค่อยๆเดินนะ
โอ๊ยโอ๊ยเบาๆดิ
พอจัดการให้หน่อยได้ไหม
เอาได้แล้วทิ้งนี่โอ้
ไม่ใช่ มานี่ก่อน แหมนี่ก็ไว
โอ้ย
นี่ก็ไวจริงๆ
ไม่รู้ว่าจะห้ามใครดี
หัวดุนะเราอะ
ไม่รู้เหรอ เราได้กันแล้วนะ
เองไม่อยากลองอะไรใหม่ๆมั้งเหรอ
อันนี้ก็ลีลาก็เล่าร้อนน่ะ
เอาเคยได้กันมาแล้วไง
เมื่อกี้เอวเขาดีเอาสักรอบสิ
มันต่างกันตรงไหนอะ
หึงเหรอหึงเหรอพูดออกมาสิ ถ้าเจ้าไม่พูดข้าก็ไม่รู้หรอกนะ
มันหยามหัวใจนะ
อะไรนะ
ไม่ได้หรอกระดับนี้นอนด้วยกันหลายจังหวัดแล้วไม่เห็นทำอะไรเลย คิดถึงนะจ๊ะ
รักมันมากใช่ไหม
ใช่
ใช่สิ พี่มันเก่าแล้วนี่
พี่มันเจ้าชู้ต่างหาก ขนาดข้าอยู่ข้างหลังพี่ยังลงไปแอลสาวได้เลย ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน
ตัวเองก็
เราอยากเขินดิเป็นพระเอกนะ
สรุปแล้วจะกลับมารักข้าได้แล้วใช่ไหม ชั่วคราวข้าไม่ว่าหรอกแต่ว่าข้าขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
แต่ว่า เจ้าเลิกเจ้าชู้เพื่อข้าได้ไหม
ข้าโสดข้าก็เจ้าชู้แต่ถ้าข้ามีแฟนข้ารักเดียวใจเดียว
แล้วข้าเป็นอะไรหรือ
แล้วเจ้าอยากเป็นอะไรเล่า เป็นเมียแล้วกันเนาะ ในเมื่อเป็นผัวเมียกันแล้วอ่ะ
แล้วข้ายังไม่ได้หอมเจ้าเลย ใช่
เหรอคะ
ก็ตอนนั้นเดินไปด้วยกันนี่ก็เดินไปคู่กัน ก็รอบก่อนพี่ฟ้าบอกว่าให้เดินไปด้วยกันแต่ว่ารอบนี้ก็เลยให้เพื่อที่ว่าจะได้เดินไปคู่กันค่ะ
เดินไปด้วยกันเดินไปนานๆ